สวัสดีครับพี่พี่น้องทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ปลาเบ็ด Channel นะครับผมวันนี้เราก็จะมาตกปลากันอีกเหมือนเดิม ช่วงเช้าแดดดีมากแบบหืม ร้อนจริงแดดแต่อากาศหนาวครับผมถ้ามีลมนี่คือสั่นเราก็จะมาตกปลาด้วยคัน ใหญ่หน่อยครับผมคัน Heavy Spinnerbait Big Bait ครับผม ที่ท่าเรือเนาะเดี๋ยวจะพามาดู ท่าเรือครับผมประมาณนี้เนาะ เดินอีกเดินไปข้างในครับผมไปหาเรื่องคนแถวนั้น อืมมาติดตามกันชมดูครับผมว่าจะได้อะไรบ้าง ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบคอนเทนต์แบบไหนก็เขียนลงคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้ายังไม่ติดตามก็ช่วยกดติดตามหน่อยนะครับกดไลค์กด subscribe แล้วก็มารอชมคลิปต่อๆไปของผมกัน ไป ไปชมกันเลยครับผม spinnerbait ที่ผมจะใช้ตัวนี้ เป็นลายนะครับผม รูปทรงมันเป็นปลาไพค์สีน้ำตาลดำแดง ใบพัดทองสีดำครับผมทองดำแล้วก็ผมได้ใส่ เบ็ดเพิ่มครับผมแต่ไม่มี trailer แค่นี้ก็น่าจะพอน่าจะพอน่าจะพอ ไม้แรกมุมนี้เลยครับผม เราก็จะรอให้มันจมหน่อยนะครับ ช่วงนี้น้ำเริ่มเย็นละ ปลาก็เริ่มลงไปอยู่เขาเรียกว่าอะไรข้างล่างเหรอ ไปอยู่น้ำลึก เพราะน้ำลึกๆมันจะอุ่นกว่าน้ำข้างบนนะครับผม ถึงแม้ว่าช่วงกลางวัน น้ำมันจะอุ่นขึ้นเพราะแดดส่องแต่ตอนกลางคืนมันก็จะเย็นมากเลยครับผม ผมว่าถ้ามีตัวใหญ่ก็น่าจะกิน น่าจะกัดเดียว เหยื่อที่ผมใช้หนัก ยี่สิบแปด กรัมครับผม spinnerbait ใหญ่ คันก็เป็นคัน heavy ครับผม ของ Major Craft ตัวเก่า รุ่น เอ็ม เอส เอ็กซ์ จับคู่เข้ากับรอก Shimano Exsence ดี ซี สายเป็นสายถักครับผม ผมใช้สายตัวนี้ถ้าจะไม่ผิด สองจุดห้า สองจุดห้า ถัก สิบสอง ของค่าย วาย จี เค จีน <laughs> ของกอบของกอบ อืมเห็นลูกปลาใต้น้ำอยู่นะครับ แต่ว่าเล็กมากเลย แดดร้อนมาก แดดร้อนจริงๆ ไปกันต่อ สองสามไม้ก็พอละ เราผ่านข้างใต้ที่จอดเรือครับผมเนี่ยไอ้ที่ลอยๆเนี่ยแพ ชอบมีปลาหลบซ่อนอยู่ข้างล่างนะครับผมเพราะว่าข้างใต้นั้นก็จะมีลูกปลาหลบเยอะ ปลาล่าเหยื่อก็จะไปอยู่ด้วย หากินอยู่แถวนั้น เวลาปลาก็ระวังนะครับผมอย่าไปเกี่ยวอะไรเขา ลำบากเรา ไม่มี โอ้ไม่เข้า ลองไปตรงกลาง เวลา spinnerbait มันลงไปครับผมเวลาเรากอเข้ามาบางทีมันไม่ ใบพัดไม่หมุนเนาะเราก็จะกระตุกกระตุกมันหน่อย มันจะได้ตอนกอจะได้หมุนกลับขึ้นมาครับผม ไม่มี ไม่ต้องรอนานครับผม ไม่มีก็คือไม่มี ลงไปด้วย กอเข้ามาช้าๆครับผมไม่ต้องรีบ ปลาไพค์เป็นปลาที่ขี้เกียจมากครับผม มันชอบเหยื่อช้าๆผ่านหน้ามันช้าๆ Spinnerbait ครับผมเราจะใช้เป็น action หมุนเข้ามาก็ได้ แล้วก็ปล่อยให้มันจมลง ใบพัดก็ยังหมุนอยู่ครับผม หมุนเข้ามา แล้วก็ปล่อยเขาจม ไม่มีครับผม ไม่อยู่แถวนี้ จ้ะเดี๋ยวขอเช็ค ว่ามีปลาหรือเปล่า เดี๋ยวคัน ยู แอล ลงไกลๆนี่เลย มีครับผม <laughs> ปลาตัวแรกครับผม ยู แอล ลงปุ๊บกินปั๊บ โอ้จะเชือกใกล้ขาดแล้ว โอ้เดี๋ยวโดนบาด นี่ครับผมตัวแรกเล็กๆไม่ขึ้นหางหน่อยอะ เหยื่อที่ใช้ครับผมก็เป็นเหยื่อหัวจิกเอ่อ สามกรัมครับผม แล้วก็หาง นอนย่าง เป็น creature creature bait เคยพามาแล้วครับรอบรอบหนึ่ง แต่มันจบแค่แค่มันจบแค่ตรงนี้ครับผม แต่รอบนี้เราจะเดินไปต่อกันอีกหน่อย ยุบไกลไปหน่อย ไม่แม่นเลยเว้ย นะ อ่าเข้าไปละ ไม่มีครับผม ก็น่าจะไม่มีเหมือนกัน ไปกันต่อ ข้างล่างผมเห็นเชือกสายไฟฟ้าเขาวางอยู่นะครับเราก็จะไม่ไม่ปาไป เดี๋ยวไปเกี่ยว มุมนี้ไม่มีครับผม อุ๊อุ๊มี ตัวใหญ่ด้วย โอ้ ไม่กินครับผมว่ายหนีไปละ โอ้แม่นเหลือเกิน เข้ารูไป นี่แหละครับผม อันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกัน ไม่เข้ารูที่ perfect ขนาดนี้ อะไรเนี่ย เกินไปละ เฮ้ย เฮ้ยมีตัวเดียวนะเว้ย อ่าหลุดแล้ว จุบจุบ จุบจุบ ไม่กิน โอ้ย เกือบ ผมอาจจะได้มัดเชือกใหม่ครับผม รู้สึกว่า ตรงนี้มัน น่าจะยังได้อยู่ครับผม เสียดายเมื่อกี้เอาไม่อยู่ ไซส์ดีไซส์ดี เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าโซนนี้มีตัวใหญ่ ซ่อนอยู่หรือไม่ เราก็ตกแบบสไตล์ street fishing ครับผม ช่วงนี้ก็ถ้าพูดตรงๆก็จะเข้าฤดูใบไม้ผลินะครับ ใบไม้ก็จะเริ่มร่วง เสียงให้ มันเป็นช่วงที่ปลา เขาจะออกมาหากินครับผมแบบ กินตุนอาหารสำหรับหน้าหนาวครับเหมือนหมีเลย แต่เขาไม่จำศีลนะครับปลาไม่จำศีล เขาแค่ช่วงหน้าหนาวมันจะมีอาหารกินน้อยลงเนาะเขาก็จะหากินช่วง หน้าร้อน ฤดูใบไม้ผลิ ช่วงหน้าหนาวเขาก็จะขยับน้อยๆ อาจจะได้ไม่ไม่เปลืองแรงงานพลังงาน มันก็จะเป็นช่วงที่เราสามารถใช้เบ็ด ไซส์ใหญ่กว่าเดิมได้ครับผมเขาก็จะกล้ากัดกล้ากิน เพราะว่าจะเออกินครั้งเดียวอิ่มนานๆเร็วมาเนี้ย โอ้เจอแดดอย่างนี้ก็ร้อนเหมือนกันครับเนี่ย กลาง ส่วนปลาไพครับผมเป็นปลาที่นิสัยแปลกๆบางทีก็หลบซ่อนอยู่ใต้ สิ่งของ แบบซุ่มออกมาพอพุ่งยิงออกมา บางทีก็ลอยอยู่กลางน้ำเลยครับผม เขาไม่มี สถานที่ที่ชอบเป็นพิเศษ บางทีก็ลอยอยู่กลางน้ำผมไม่รู้ทำไม บางทีก็ซ่อนตัวซะแบบ หาไม่เจอ เดาไม่ถูกครับ ได้แต่หาอย่างเดียว แต่มันก็อยู่ที่แม่น้ำครับว่าเขาอยู่แม่น้ำ แบบไหนเนาะ แต่แบบที่ที่ผมอยู่แบบเนี้ย เขาไม่ได้ว่าจะอยู่ ใต้ แพเรือแบบนี้ผมหรือว่าที่จอดเรืออย่างนี้ บางทีก็อยู่กลางน้ำผม ที่รอเราอยู่ สาหร่าย เหยื่อเริ่มขาดแล้วจะเปลี่ยนด้าน เมื่อกี้น่าจะโดนปลาบูกัด โอ้อันนี้ โอ้เกือบไม่รอด แม่นเลยครับรูเล็กๆก็เข้า โอ้ได้แล้วครับผม อ่าปลาบู โกบี้ ไซส์สวยครับผม ตัวนี้ ไซส์พร้อมกิน เราเคยครับผม ผมว่า คงไม่มีใครกล้าปาเหมือนผมหรอก Perfect หวังว่าผมจะ หลอกปลาได้นะแบบว่าเฮ้ยปลามันมาหลบแถวนี้ เพราะว่า ไม่มีนักตกปลาครับผมปลา เบ็ดเข้าไประหว่างเรืออย่างนี้ โอ้ ไม่กัด สักไม้กัน เมื่อกี้ผมรอให้มันจมพื้นเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะกอแบบกลางน้ำมา อืม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปกันต่อครับผมใกล้หมดเส้นทางละ ที่ผมวางแผนว่าจะตกไปเนาะ มีไม่เยอะครับผม ไปถึงตรงไอ้ขอบตรงนั้นก็พอแล้วครับผม เพราะเวลาก็ใกล้หมดละ เมื่อกี้แบตดับไปหน่อยครับผมลืมเสียบสายชาร์จ ส่วนปลาไพค์ตัวนี้ผมก็ตามปีนี้ใช่ในปีนี้ฤดูนี้ผมตามหาเข้ามาสามเดือนแล้วครับผม ได้เจอเป็นได้เจอเป็นหนึ่งตัวแต่ยังไม่กัดครับผมแค่ว่ายตามมาดูเหยื่อ โดนโขดหินครับผมเดี๋ยวผมจะเอาปลายเบ็ดขึ้น เดินไป ของมุมตรงนั้นก่อนครับผม นี่ ตรงนี้เป็นทางเข้าออกเรือของ ดับเพลิง อ่ามีคนอยู่ข้างในครับผม อืม เอ้า ทำไมมันว่ายมาเอียง เอาเนี่ยผมจะลองให้มันตกลงพื้นแล้วก็กอมากับพื้นอย่างเดียวเลย หวังทุกไม้ที่ปาไปครับผมว่าจะมีปลาอะไรกัด เริ่มโดนสาหร่ายหิน สุดท้ายก็เงียบเหงาครับผม ไม่มีตัว สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแค่นี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าปลาเบ็ด Channel